ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 สิงหาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง Las Vegas Aces ครับยอดทีมในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นทั้งหมด 25 เกมชนะ 23 แพ้แค่ 2 เกมเท่านั้นครับรั้งอันดับ 1 ของ Western Conference ครับวันนี้จะได้ดวลกับทางด้าน Atlanta Dream ครับทีมอันดับ 3 ของ Eastern Conference ลงเล่นทั้งหมด 25 เกม ชนะ 14 เกมแล้วก็แพ้ไป 11 เกมครับ win rate อยู่ที่ 56% ครับถ้าเทียบอัตราการชนะต้องพูดตรงๆครับว่าทางด้าน Las Vegas Aces เหนือชั้นกว่าจริงครับฤดูกาลนี้ 92% ครับ ไปที่ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับ Las Vegas ส่งผู้เล่นที่ดีสุดลงสนามเช่นเคยครับนำโดยมหาเทพอย่างเคลซี่พลัมครับสาวสวยในตำแหน่งการ์ดและการ์ดอีก 2 คนครับเป็นทางด้านเชลซีเกรย์แล้วก็แจ็คกี้ยังครับและในตำแหน่ง forward ในวันนี้ครับยังคงใช้ AJ Wilson เหมือนเดิมครับโดยตำแหน่งเซนเตอร์ขั้ว forward ครับคือมหาเทพอย่างเคนเดสปาร์เกอร์ครับก็จะคอย rebound ใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ให้กับ Las Vegas Aces ครับ ไปที่ทางด้านทีมเยือนกันบ้าง Atlanta Dream ครับก็จัดผู้เล่นที่ชุดดีๆสุดลงสนามเช่นกันครับมีการ์ด 2 คนอย่างอลิชาเกรย์ครับเล่นคู่กับทางเรนฮาวเวิร์ดครับ และ forward 2 คนวันนี้ครับเป็นฮาร์เลย์โจนส์ครับกับทางด้านเนียคอฟฟี่นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเล่นไม่ธรรมดาครับใช้ได้นะฮะ และแม่ทัพของทีม Atlanta Dream ครับคือเชยินพาร์เกอร์ครับวันนี้ยืนเซนเตอร์คุมวงในครับคอย rebound ใต้แป้นนะฮะ เอาละครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ไปดูแม่ทัพของทั้งสองทีมนะฮะจับคู่ match up ดวลกันครับเทียบ stat กันตัวต่อตัวครับแน่นอนครับแม่ทัพของทางด้านลาสเวกัสเอสคือสาวสวยอย่างเคลซี่พลัมครับซึ่งยืนในตำแหน่งการ์ดฤดูกาลนี้กดไปถึง 19.7 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 50%มีการ rebound 2.6 ครั้งต่อเกมและมีแอสซิสต์ถึง 4.2 ครั้งครับวันนี้จะได้ดวลกับเซนเตอร์ของ Atlanta Dream ครับคือทางด้านเชยินพาร์เกอร์ครับก็เป็นตัวความหวังของทีมเยือนในวันนี้ครับ 13.4 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 47% ครับโดยมีอัตราการ rebound สูงถึง 7.6 ครั้งต่อเกมครับถือว่าเป็นผู้เล่นหญิงที่ rebound ได้เยอะมากจริงครับแล้วก็มีแอสซิสต์อยู่ 1.6 ครั้งครับภาพรวมเชยินพาร์เกอร์ครับก็ยังเป็นแม่ทัพของ Atlanta Dream เหมือนเดิมนะฮะ เอาละฮะวันนี้ก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้กันนะครับ Las Vegas Aces ครับฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมจริงครับก็ชนะมาถึง 92% ครับและเกมล่าสุดนะฮะก็เพิ่งโชว์ฟอร์มเทพครับเอาชนะทีมอันดับ 2 อย่าง Dallas Wings ไปได้อีกครับและเป็นการชนะแบบราบคาบเกิน 10 แต้มนะฮะวันนี้ครับเจอกับ Atlanta Dream ทีมอันดับ 3 ของสายตอนออกครับไม่น่าจะหยุด Las Vegas อยู่ครับยังชอบเจ้าบ้านวันนี้น่าจะชนะเกิน 10 แต้มเหมือนเดิมครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ